สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะมิ้นมาอัปเดตรถที่เป็นรถนะคะ หน่วยงานปลดระวางมาให้นะคะ กับเจ้าตัว โตโยต้า Camry 2.5 ตัวสปอร์ตนะคะ ลูกค้าตัวสีขาวคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้นะคะเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลย ที่สำคัญคันนี้นะคะหั่นราคาลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี 2021 นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 879,000 บาท ใครสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามานะคะ กดติดตามนะคะ ทักแชทนะคะ หรือว่าทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ มิ้นอยู่ที่สำนักงานนะคะ สาขาสุวินทวงศ์ 46 นั่นเอง ใครสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามนะคะ ตามช่องที่ มิ้นลงไว้นะคะ หรืออยากเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลย ที่บริษัทเพชรยนต์ คันนี้นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานราชการ คันนี้ได้สีขาวเดิมแท้โรงงาน ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.49% นะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ มาดูในส่วนของโฉมด้านหน้านะคะ ของตัว Camry คันนี้นะคะ คันนี้นะคะด้านหน้านะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟ Full LED นะคะ Light Guiding มีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับสีดำนะคะ ที่สำคัญลูกค้าคันนี้นะคะ ถ้าสังเกตใครที่เป็นสาวกของ Camry อยู่แล้วนะคะโฉมกระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนจากสีน้ำเทาๆนะคะ มาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นแม็กเดิมแท้มาจากโรงงานนะคะ สี two-tone แบบนี้นะคะ ลูกค้ายางเปลี่ยนให้เป็นยางปีใหม่นะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ Blind Spot นะคะ BSM มีมาให้นะคะ ลูกค้าอยากจะบอกว่าคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ รถคุณภาพดีๆ รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ คันนี้มีมาตรฐานนะคะของ การตรวจรถของชิคนะคะ Inspection นะคะ มีมาให้นะคะลูกค้าไว้วางใจได้เลย ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันนะคะในส่วนของภายในของตัวรถนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะบอกเลยว่ารถนะคะได้เป็น ภายในนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ หรือว่าในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เกียร์ออโต้เบรกโฮออโต้มีมาให้นะคะในส่วนของด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะ control ด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ลูกค้าโครงสร้าง body ของตัวรถเดิมๆ ใครอยากได้คันนี้นะคะลูกค้า หรือจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริง หรือมาทดลองขับได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ยินดีให้บริการ เราเปิดทุกวันนะคะลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้ามั่นใจในตัวรถได้นะคะ เพราะว่าเพชรยนต์เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ ที่บ้านลูกค้าหรือว่า มีบริการนะคะ ส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะคันนี้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เรามีใบ cer นะคะจากหน่วยงานนะคะที่เข้ามาตรวจสอบโครงสร้าง body ของตัวรถให้นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะไฟท้ายมาพร้อมกับ LED นะคะ ทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ Camry 2.5 นะคะ เป็นตัวสปอร์ตน้ำมันล้วนนะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์สันดาปที่สำคัญได้สีขาวด้วย สีขาวนี่คือบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ลูกค้านี่ในส่วนของนี่ระบบเตือนนะคะ มี blind spot มาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะลูกค้าภายในสวยมากนะคะ นี่คือสภาพรถที่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รอปรับสภาพนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบนะคะ จะเป็นระบบ Push Start มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ นี่นะคะ มีเครื่องหมายคำเตือนมาให้นะคะ ไมล์อยู่ประมาณ 101,000 โล ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะลูกค้าคันนี้นะคะ มีกุญแจ keyless แล้วก็ไปกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะลูกค้าสามารถเชื่อมต่อนะคะ ระบบบลูทูธนะคะ หรือว่า Wi-Fi หรือกล้องถอยหลังมาพร้อมสัญญาณเตือนให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ 2 แบบ 2 สไตล์แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ กล้องบันทึกหน้านะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยอัตโนมัติ กระจกปรับแสงออโต้นี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางนะคะแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ โหมดนะคะ สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ระดับความเย็นนะคะของตัวแอร์หรือว่าพัดลม แล้วก็ในตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ 6 speed ด้วยกันนะคะ auto brake hold มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ 2 ใบจุกๆด้านหน้านี่ แอร์แบ็ก7ใบมีมาให้เรียบร้อย ใครสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากโทรติดต่อสอบถามนะคะ ได้เลยที่เบอร์ 0824692496 ได้เลย นี่ Push Control นะคะ มีมาให้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของระบบฟังก์ชันความปลอดภัยนี่ สามารถที่จะกดเปิดน้ำมัน ถังน้ำมันได้ตรงนี้เลย แล้วก็ เปิดท้ายนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลมีมาให้ แอร์สามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ ลูกค้าใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะของ Camry คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้นะคะ หรือลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 นะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้สีขาวตรวจสอบสภาพตัวรถเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจอดให้บริการนะคะ ทุกวันนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยววิลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ